สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผมก็อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับตี๋ เรซซิ่งนะครับผมก็วันนี้ ได้เลาะโครงเลาะอะไรออกมาแล้วเดี๋ยวให้ดู มา นี่ ตัวนี้ก็ตัดทิ้งหมดเลย นะครับผม ตรงนี้ แล้วก็ตัด ตัดออกย่นลงมาอีกอ่ากดท้ายลงมาอีกประมาณเซนหนึ่งนะครับผม อยู่ประมาณนี้ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้จะเอา เครื่องไปยิงทรายซะหน่อย ดูสภาพ อืม มีแต่ขี้เกลือนะครับผม ดูเครื่อง <laughs> ยางเกอะยางกลางนะครับผมทุกคน นี่ ประมาณนี้ โอเคนะครับผมเดี๋ยวขอเวลายกเครื่องไปยิงทรายสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เครื่องเราก็ทีแรกว่าจะเอาเครื่องเนี่ย ไปยิงทรายนะครับผมก็ ไม่ยิงและขัดพอดีขัดออกแล้วใช้วิธีใช้น้ำมันขัดเอานะครับผมแล้วก็เสื้อ เอาไปยิงทรายมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับผม ต้อง ไม่ขยับด้วย อ่า ตาด้วย ไปเอาโครงไปเชื่อมมาแล้วเมื่อกี้ นะครับผม โครงไปเชื่อมมาแล้วนะครับผมก็นี่ อันนี้ ตัดออก เส้นหนึ่งนะครับผมนี่สองข้างแล้วก็จะมีตรงนี้ นี่ ตรงนี้ปกติมันจะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปอย่างนี้ ผมก็ตัดออกให้มันเรียบไปอย่างนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้จะตัด ตัดออก ตัดย่นลงประมาณเซนหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้